นามรูปัง อนิจจัง อิมัง นามรูปัง ทุกขัง อิมัง นามรูปัง อนัตตา ขอทูปให้ผมครับ เสร็จแล้วท่านแรกเราเคยหยิบดอกไม้นะครับ หยิบดอกไม้ที่พานเนี่ยโรยบนกระดูกครับ เสร็จแล้วก็น้ำอบพรม แล้วก็ดึงดอกกุหลาบที่พานถือไว้หนึ่งดอกครับแล้วก็นั่งรอครับนั่งรอ เชิญครับเดินออกมาเลยครับ ดอกไม้วาง นะครับน้ำอบพรม เสร็จแล้วดึงดอกกุหลาบถือไว้หนึ่งดอกนะครับ เชิญเดินออกมาเลยครับเดินมาเลยลูก เดินเราก่อนก็ได้หนุ่ม ใครออกก่อนก็ได้ครับไม่มีปัญหานะครับอยู่ใกล้นะครับ หยิบดอกไม้ที่พานนะครับ วางบนกระดูก แล้วก็น้ำอบพรมด้วยนะครับ เสร็จแล้วดึงดอกกุหลาบถือไว้หนึ่งดอกประจำที่เลยครับ เชิญครับ บริเวณนี้ก็คือปากอ่าวแม่น้ำเจ้าพระยา สมุทรปราการ ปิงวังยมน่านไหลมาบรรจบบริเวณนี้นะครับ หยิบดอกกุหลาบไปด้วยครับโอเค
ตรงไหนที่เขาเรียกแหลมฟ้าผ่าคะ อันนี้หรือเปล่า
เลยมาแล้วแหลมพระผาเลยมาแล้วครับ อันนี้ออกไปนี่ก็เป็นปากอ่าวด้านหลังเป็นวัดอโศการามซ้ายมือท้ายเรือเป็นวัดอโศการามนะครับ ขวาเป็นป้อมพระจุลจอมเกล้านะครับ
ข้อมูล